สวัสดีครับ และขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันเข้าสู่ช่วงคุยข่าวกับ VOA Thai ผ่านทาง Facebook Live ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 24 กันยายน 2563 ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ร่วมด้วยคุณรัฐพลอ่อนสนิท และคุณจำเริญตันสมบูรณ์ครับ ข่าวที่เราอยากนำเสนอเป็นข่าวแรกเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยเกี่ยวกับรายชื่อของผู้ทรงอิทธิพลล่าสุดประจำปีของ Time คุณจำเริญมีรายละเอียดใช่ไหมครับ
ครับ Times ก็จัดอันดับ 100 บุคคลทรงอิทธิพลของโลกปีนี้นะครับ ก็เป็นการจัดอันดับของ Times ก็จะยกตัวอย่างบางคน ซึ่งเราก็คงได้ยินได้ฟังคุ้นหูกันแล้ว อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเอ่ยชื่อใครก่อนคนนั้นจะสำคัญมากกว่า แต่ทุกคนอยู่ในโผ1ใน100คนนะครับ ชื่อแรกคือนายแพทย์แอนโทนีฟาวชีผู้อำนวยการสถาบันโรคติดเชื้อและโรคภูมิแพ้ ซึ่งก็เป็นบุคคลที่มีบทบาทโดดเด่นในเรื่องของการแพร่กระจายของโควิด -19 แน่นอนก็ได้รับการเสนอชื่อหรือระบุใน1ใน100คน
ครับ
คนต่อไปก็คือประธานาธิบดีทรัมป์ผู้นำสหรัฐเองก็ติดในรายชื่อผู้ทรงอิทธิพลของไทม์เหมือนกันนะครับ รวมทั้งโจไบเดนอดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐ และก็คามาลาแฮร์ริสวุฒิสมาชิก ซึ่งได้รับเลือกเป็น ผู้ลงสมัครร่วมในตำแหน่งรองประธานาธิบดี ก็ติดอันดับ1ใน100ของไทม์
อืม ครับ
ในอันนี้ในอเมริกาให้ตัวอย่างในแง่ของการเมือง แล้วก็เรื่องของสาธารณสุข
ครับ
ไปที่ยุโรปนะครับแองเกลาเมอร์เคิลนายกรัฐมนตรีหญิงของเยอรมนีก็ติดอันดับ แม้กระทั่งประธานาธิบดีบราซิล จาอีโบโซนาโรผู้นำสายอนุรักษ์นิยม
อืม
ก็อยู่ในรายชื่อนี้เช่นกันนะครับ
ครับ
และก็ ปีนี้นะครับ Black Lives Matter ได้ยินได้ฟังกันนะครับ ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางสังคมที่สำคัญ
อืม
3 นักกิจกรรมผู้ก่อตั้งขบวนการ Black Lives Matter เอลิเชีย กาซา แพทริก คูเลอร์ และก็โอพอล โทเมติ ติดอันดับของไทม์ปีนี้นะครับ
อืมครับ
ก็เป็นเรื่องที่ หลายวงการ ไปทางเอเชียไม่น้อยหน้าแน่นอน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนนะครับ
อืม
ซึ่งก็ได้รับการกล่าวถึงในเรื่องของการจัดการปัญหาทุจริตในประเทศ
ครับ อืม
รวมทั้งผู้นำอินเดียนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมติก็ติดอันดับนี้นะครับ
อืมครับ
แต่ฝั่งนักกิจกรรมของเอเชีย นาธานโลนักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงนะครับ
อืม
ถึงแม้จะต้องลี้ภัยออกจากฮ่องกงก็ยังอยู่ในรายชื่อ100อันดับผู้ทรงอิทธิพล เช่นเดียวกับอีริกหยวน
ครับ
ซึ่งมาพร้อมกับการนำซูมมาใช้ในช่วงการ
อืม
work from home นี้ก็ทำให้เขาได้รับการระบุชื่อหรือว่าถูกดันเข้ามาในร้อย
ครับ
ผู้ที่อยู่ในผู้ทรงอิทธิพล และอีกคนหนึ่งผมอยากจะเอ่ยชื่อ หลายคนอาจจะได้ชมผลงานของเขามาแล้ว ภาพยนตร์สัญชาติเกาหลีใต้พาราไซที่ได้รางวัลออสการ์
อ๋อ
บองจุนโฮ
ครับ
นะครับ ในแง่ของวัฒนธรรมและบันเทิงเขาก็ติดอันดับ1ใน100ผู้ทรงอิทธิพลจากการจัดอันดับของ Times ปีนี้ครับ คุณนพรัตน์
อืมครับเป็นรายชื่อที่น่าสนใจมาก
ยังมีอีกหลายคนต้องไปอ่านรายละเอียดในเว็บไซต์ของครับ
ได้ ครับ ก็ ก่อนที่จะไปที่รายละเอียดนะครับมาฟังข่าวกันต่อในเรื่องของประเด็นสำคัญวันนี้เป็นเรื่องของ กระทรวงสาธารณผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขของสหรัฐครับออกมาให้รายละเอียดยืนยันเกี่ยวกับกระบวนการรับรองวัคซีนที่รัฐบาลจะให้ว่าจะเป็นสิ่งที่โปร่งใสแล้วก็เป็นอิสระอย่างไรเหรอครับคุณรัฐพล
ครับพอได้ยินโผของไทม์นี่ก็ทำให้เป็นสัญญาณว่าใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ
อืม
แล้วเราก็อยู่กับโควิดมาจะปีแล้วเหมือนกันนะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยความคาดหวังเรื่องวัคซีนก็มีขึ้นทุกวันนะครับ
อืม
และล่าสุดนะครับผอ.ขององค์การอาหารและยาของสหรัฐหรือว่า FDA เนี่ยได้บอกวันพุธนะครับบอกว่าการอนุญาตให้ใช้วัคซีนโควิด -19 อย่างเต็มรูปแบบได้หรือไม่นั้นเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับหลักการทางวิทยาศาสตร์เป็นสำคัญนะครับ
อืมครับ
คุณหมอสตีเฟนฮานเนี่ยขึ้นตอบคำถามต่อคณะกรรมาธิการสาธารณสุขการศึกษาและแรงงานแล้วก็เงินบำเหน็จบำนาญของวุฒิสภาสหรัฐในวันนี้ตามเวลาที่กรุงวอชิงตันนะครับโดยระบุว่านักวิทยาศาสตร์ขององค์การอาหารและยาหรือ
อืม
FDA เนี่ยจะเป็นผู้ตัดสินใจเรื่องการรับรองวัคซีนภายใต้กรอบความปลอดภัยและประสิทธิผลของวัคซีนนะครับ
ครับ
เขาได้บอกด้วยนะครับว่ากระบวนการรับรองวัคซีนเนี่ยจะเป็นไปอย่างโปร่งใสนะเป็นอิสระโดยที่ FDA จะไม่อนุญาตให้ใช้วัคซีนใดก็ตามหากว่าเจ้าหน้าที่เองยังรู้สึกไม่ปลอดภัยพอที่จะ ให้กับคนในครอบครัวใช้นะ
อืม ครับ
และนายแพทย์แอนโทนีฟาวชีเมื่อสักครู่คุณจำเริญได้เอ่ยถึงผอ.สถาบันโรคติดเชื้อและภูมิแพ้ของสหรัฐเนี่ยตอบคำถามในครั้งนี้เช่นกันนะครับโดยบอกว่าขณะนี้เนี่ยกำลังมีการทดสอบวัคซีนโคโรนาไวรัสหลายชนิดในวงกว้างและคาดว่า
อืม
จะรู้ผลว่าใช้ได้จริงหรือไม่เนี่ยปลายปีนี้ไม่พฤศจิกาก็ธันวานะฮะอย่างไรก็ตามนายแพทย์ฟาวชีเตือนนะครับว่ายังไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะมีวัคซีนที่สามารถนำมาใช้จริงตามเงื่อนไขดังกล่าวพร้อมแนะนำนะครับว่าให้ประชาชนทำตามแนวทางป้องกันคือสวมหน้ากากแล้วก็เว้นระยะห่างไว้ก่อนขณะนี้ครับคุณนพรัตน์
อืม อืม ครับก็เป็นสิ่งที่เราฟังแล้วก็นำปฏิบัติต่อ ห้ามละเลยนะครับ ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราติดตามมาตลอดคือเรื่อง ของตุลาการศาลสูงสหรัฐนะครับวันนี้มีการเริ่มจัดพิธี ศพอำลาอดีตผู้พิพากษาศาลสูงรูธเบเดอร์กินสเบิร์กแล้วรายละเอียดมีอย่างไรบ้างครับคุณจำเริญ
ครับรูธเบเดอร์สกินเบิร์กเป็นผู้พิพากษาศาลสูงหรือศาลฎีกาของสหรัฐในแนวทางหัวก้าวหน้า
อืม
ซึ่งก็เรียกว่ามีบทบาทสำคัญนะครับในเรื่องของความเคลื่อนไหวทางสังคม จะอยู่ในอันดับ100ผู้ทรงอิทธิพลหรือไม่นั้น อันนี้เราก็ไม่ทราบได้
อืม
อย่างไรก็ตามเมื่อเสียชีวิตไปแล้วก็ได้รับเกียรตินะครับ ในวันนี้คือวันพุธเนี่ยมีการนำโลงบรรจุศพของท่านผู้พิพากษากินสเบิร์กเนี่ยไปประกอบพิธี เป็นการภายในส่วนตัวในอาคารศาลสูงของสหรัฐในวันนี้
ครับ
เสร็จแล้วในวันพฤหัสในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะประธานาธิบดีทรัมป์จะเดินทางไปเคารพศพนะครับแล้วก็จะมีผู้พิพากษาหัวหน้าคณะผู้พิพากษาศาลสูงเนี่ยก็จะไปร่วมแสดงความไว้อาลัยด้วย
อืม
ในวันศุกร์ก็จะนำโลงบรรจุร่างของท่านผู้พิพากษารูธเบเดอร์กินสเบิร์กหรือที่เรียกว่า RBG เนี่ยไปที่อาคารรัฐสภา
ครับ
ไปที่หอประติมากรรม Statuary Hall ซึ่งเป็นที่ตั้งรูปปั้นของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของสหรัฐที่มีบทบาทสำคัญเพื่อให้สาธารณชนได้ร่วมแสดงความอาลัย
อืม
เรียกว่าเธอเป็นสตรีคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับเกียรติให้นำศพมาอยู่ในทำพิธีในหอดังกล่าว ก่อนหน้านี้โรซาพาร์คนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองหญิงได้รับเกียรตินี้เหมือนกันแต่ไปอยู่ในคนละห้องโถงไปอยู่ในห้องโถงกลมโรทันดาฮอลล์เนื่องจากเธอไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ
อืม ครับ อืมครับ
ที่สำคัญก็คือแถลงการของศาลสูงสหรัฐบอกว่าจะมีการนำศพของผู้พิพากษารูธเบเดอร์สกินเบิร์กหรือ RBG เนี่ยไปฝังที่สุสานแห่งชาติอาร์ลิงตัน
อืม
ซึ่งเป็นสุสานซึ่งเป็นที่ฝังศพบุคคลสำคัญสำคัญ อย่างเช่นอดีตประธานาธิบดีเคนเนดีหรือว่าบุคคลสำคัญต่างๆนะครับก็เรียกว่าเป็นเกียรติที่ได้รับ
ครับ
จาก
อืม
ทางรัฐบาลสหรัฐจากผลงานของเธอที่ได้ทำมาตลอดช่วง 27 ปีของการเป็นตุลาการศาลสูงสุดของสหรัฐครับคุณนพรัตน์ครับ
ครับขอบคุณครับคุณจำเริญแต่ประเด็นที่หลายคนกำลังจับตาดูเฉพาะในสหรัฐคือผู้ที่จะมา ดำรงตำแหน่งนี้แทนตัวเธอนะครับซึ่ง การเสียชีวิตเนี่ยทำให้ของเธอทำให้มีคนจับตาดูว่าจะ หาคนที่มีคุณสมบัติอย่างไรมาดูแลงานนี้และมีประเด็นที่ว่ากันว่าเป็นประเด็นสำคัญในการพิจารณาใช่ไหมครับคุณรัฐพล
ครับไหนๆอยู่ในกรุงวอชิงตันแล้วเมื่อ สักครู่นี้ก็ได้เดินไปที่
อืม อืมครับ
บริเวณที่จัดงานอยู่เหมือนกันนะก็พบว่ามีคิวยาวแล้วก็
อืม อืม
มีคนสนใจเยอะนะครับ ทีนี้ สืบเนื่องมาจากตำแหน่งที่ว่างลงของผู้พิพากษากินสเบิร์กนะ ก็แน่นอนว่ามีทางฝ่ายการเมืองก็คือฝ่ายบริหารเนี่ย ดำเนินการทันทีในการสรรหาบุคคลที่มีคุณวุฒิที่จะรับตำแหน่งแทนตำแหน่งที่ว่างลงนะครับ
ครับ
เราเคยพูดถึงมาแล้วล่ะว่าใครคือตัวเก่งแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้จะใช้เวลาสักนิดนึงพูดถึงว่าประเด็นที่ตัวเก่งเหล่านั้นเนี่ยจะถูกพิจารณาหรือว่าหัวข้อที่กำลังใกล้ที่จะมีการพิจารณาคดีที่ศาลสูงซึ่งบุคคลที่รับการแต่งตั้งเนี่ยอาจจะมีบทบาทในการพิจารณามีประเด็นอันไหนบ้างที่ถูกคาดหมายว่าน่าจะเป็นประเด็นหัวข้อสำคัญนะครับมี3ประเด็นที่จะหยิบมาพูดวันนี้ก็คือ1ก็คือเรื่องของการประกันสุขภาพภายใต้กฎหมายโอบามาแคร์นะ
อืม ครับ
โอบามาแคร์เนี่ยเป็นกฎหมายที่ผ่านการรับรองโหวตจากสภาเมื่อ10ปีที่แล้วนะแต่ว่า
อืม
ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่สมัยอดีตประธานาธิบดีโอบามามาเนี่ยฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ขับเคลื่อนที่จะบั่นทอนการใช้กฎหมายดังกล่าวแล้วก็
อืม
มีการเดินเรื่องกันมาแล้วถึง2ครั้งที่เรื่องนี้ถูกพิจารณาในระดับศาลสูงนะฮะ
ครับ
โดยทั้ง2ครั้งเนี่ยก็รอดพ้น
อืม
โดยที่กฎหมายนี้เนี่ย ยังคงมีโอบามาแคร์อยู่ในขณะนี้แต่ว่า
อืม
ในเดือนพฤศจิกานะฮะก็คือเพียงแค่1สัปดาห์หลังจากมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยศาลก็จะพิจารณา อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
เรื่องโอบามาแคร์โดยมีผู้ที่ยื่นร้องใหม่นะ
อืม
ก็อันนี้เป็นประเด็นร้อนเพราะว่าโอบามาแคร์เนี่ยเป็นกฎหมายที่เกิดขึ้นเพราะว่าอดีตประธานาธิบดีโอบามาเห็นว่า
อืม
ผู้ที่ไม่มีประกันสุขภาพในอเมริกา 20 ล้านคนเนี่ยก็ควรจะได้สวัสดิการนี้แต่เสียงของประชาชนนะก็มีผู้สนับสนุนประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นโดยที่ผู้ไม่เห็นด้วยเนี่ยมองว่า มีค่าใช้จ่ายมากแล้วว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงเกินกว่าที่จะทำให้โครงการนี้เนี่ยทำได้อย่างระยะยาวแล้วก็ยั่งยืนนะ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของสิทธิการทำแท้งของสตรีนะ
อืม
เรื่องนี้เคยเป็นกฎหมายที่ขึ้นสู่ศาลสูงสุดของสหรัฐแล้วเป็นคดีประวัติศาสตร์เมื่อ 47 ปีก่อนนะฮะ Roe v. Wade
อืม
คงจะเคยได้ยินกันในครั้งนั้นเนี่ยทางศาลสูงได้บอกว่าสตรีเนี่ยมีสิทธิ์ในการทำแท้งแต่ว่าตลอดเกือบ 50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็พยายามที่จะเดินเรื่องที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงในประเด็นดังกล่าวนะและถ้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้เสนอชื่อผู้พิพากษาสายอนุรักษ์นิยมขึ้นไปนั่งในบัลลังก์ของ ผู้พิพากษาศาลสูง1ใน9ตำแหน่งนั้นก็ฝ่ายเสรีนิยมก็กังวลนะครับว่าสิ่งที่เคยวินิจฉัยในคดีโรวีเวดเมื่อ 47 ปีก่อนเนี่ยอาจจะถูกบั่นทอนลงได้นะฮะ
อืมครับ
ส่วนประเด็นที่3นะก็คือเรื่องของสิทธิ์ของชาว LGBTQ ก็คือกลุ่มหลากหลายทางเพศนะ
อืม
เมื่อ 5 ปีก่อนเนี่ยศาลสูงสหรัฐได้ลงมติ บอกว่าการแต่งงานของคนเพศเดียวกันเนี่ยทำได้ตามรัฐธรรมนูญสหรัฐก็ถือว่าฝ่ายสิทธิ LGBTQ ก็บอกว่านี่คือชัยชนะครั้งใหญ่แต่ว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยทิศทางของศาลสูงในการพิจารณาคดีถ้าหากว่ามีการ
อืม
ขัดกันระหว่างสิทธิของ LGBTQ กับเสรีภาพทางศาสนาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่ามีการตัดสินไปในทางเสรีภาพทางศาสนาบ่อยครั้งมากขึ้นนะ
ครับ
ตัวอย่างก็เช่นเมื่อ3ปีก่อนที่ศาลนั้นวินิจฉัยไปตามจุดยืนของร้านขนมเค้กที่
อืม
ไม่ยอมทำเค้กแต่งงานให้กับคู่รักเพศเดียวกันนะแล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะ
ครับ
มีการวินิจฉัยในประเด็นที่เกี่ยวข้องก็คือว่า มีองค์กรคาทอลิก หนึ่งรายที่ปฏิเสธไม่ให้คู่รักเพศเดียวกันเนี่ย ทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองของเด็กที่นำมารับเลี้ยงนะฮะขององค์กรการกุศล
อืม
ท้ายสุดจะบอกว่า เราคงจะเห็นจากนี้กระบวนการกลั่นกรองของวุฒิสภาที่ ผู้ที่ถูกเสนอชื่อโดยทรัมป์เนี่ยจะถูก ซักถามโดยคณะกรรมาธิการแต่ว่าอาจารย์ของมหาวิทยาลัย เวอร์จิเนียได้บอกกล่าวท่านหนึ่งว่าถึงแม้จะถูกจี้ก็ตามนะฮะผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อก็อาจจะสามารถเลี่ยงตอบแบบไม่ฟันธงได้
อืม
ด้วยการบอกว่าขอสงวนสิทธิ์พูดถึงการพิจารณาคดีที่ตนอาจจะต้องทำหน้าที่ในอนาคตณขณะนี้ครับคุณนพรัตน์
ครับ ครับก็จะดูกันต่อไปนะครับว่าการคัดสรรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับประเด็นถัดไปที่ขอนำเสนอเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องที่บางคนเคยได้ยินมาแล้วว่ารัฐบาลสหรัฐอาจจะต้องเกิดภาวะชัตดาวน์อีกรอบหนึ่งแต่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐมีมติอนุมัติร่างกฎหมายชั่วคราวนะครับหลีกเลี่ยงสถานการณ์ดังกล่าวไปเรียบร้อยตั้งแต่คืนวันอังคารตามเวลาในสหรัฐนะครับโดยร่างกฎหมายชั่วคราวนี้จะมีผลใช้ได้ถึงวันที่ 11 ธันวาคมโดยทำให้หน่วยงานรัฐบาลต่างๆไม่ต้องหยุดพักการทำงานชั่วคราวและหมายความว่าสมาชิกสภาคองเกรสจะมีเวลาในการพิจารณากฎหมายฉบับเต็มหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งการได้ร่างกฎหมายชั่วคราวนี้มาเป็นการต่อรองระหว่างทั้งฝั่งรีพับลิกันแล้วก็ทั้งฝั่งเดโมแครตกันอย่างมากมายนะครับยอมได้ยอมเสียกันจนได้กฎหมายนี้ออกมาก็ถือว่าทำให้ไม่ต้องห่วงเรื่องการชัตดาวน์รอบหนึ่งประเด็นถัดไปเป็นเรื่องของบริษัท Johnson Johnson ครับบริษัทยาซึ่งเป็นหนึ่งในผู้พัฒนา ยา วัคซีนต้านโควิด -19 ประกาศว่าตอนนี้ได้อยู่ในขั้นสุดท้ายของการทดลองแล้วมีผู้เข้าร่วมโครงการ 60,000 คนจากหลายประเทศในสหรัฐอาร์เจนตินาบราซิลชิลีโคลัมเบียไปถึงเปรูและแอฟริกาใต้เม็กซิโกด้วยนะครับแล้วก็มีรายงานข่าวบอกว่า ความแตกต่างของยาของ Johnson Johnson คือในขั้นสุดท้ายนี้จะผู้อาสาสมัครเนี่ยจะได้รับยาแค่โดสเดียวไม่เหมือนกับของโครงการอื่นต้องรับ2โดสซึ่งแปลว่าถ้าพัฒนาสำเร็จการผลิตและการนำส่งก็น่าจะง่ายกว่าของคู่แข่งคนอื่นก็เป็นความหวังของชาวโลกนะครับในส่วนของเรื่องโควิดอีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องของเยอรมนีครับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเยอรมนีออกมาบอกว่าแอปพลิเคชันทางมือถือของตนที่ชื่อ Corona Warn App เป็นแอปที่เรียกว่าประสบความสำเร็จมากอันดับหนึ่งของโลกนะครับบอกว่าเปิดใช้งานมาเนี่ยมีผู้ดาวน์โหลดลงไปแล้วประมาณ 18 ล้านครั้งและมีรายงานผลการตรวจการทดสอบการติดเชื้อถึง 1.2 ล้านชุดในช่วง 100 วันหลังการเปิดใช้งานมาแล้วก็เรียกว่าแอปนี้เป็นแอปที่ มีประโยชน์อย่างมากมีความสำคัญมากในการควบคุมการระบาดของเยอรมนีและทางผู้พัฒนาแอปพยายามประสานงานกับประเทศอื่น10 ประเทศในยุโรปเพื่อขยายการใช้งานในการควบคุมนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีที่ประสบความสำเร็จมากในระดับหนึ่งเลยนะครับ ปิดท้ายของข่าวธุรกิจวันนี้เป็นเรื่องของจีนเปิดเผยรายชื่อองค์กรธุรกิจที่ ถูก ตราว่าไม่น่าไว้วางใจนะครับเป็นการเปิดเผยออกมาหลังจากให้ข่าวแต่ปีที่แล้วว่าจะออกเพราะสหรัฐออกรายชื่อดังกล่าวมาก่อนหลังจาก blacklist บริษัทหัวเว่ยไปว่าเป็นบริษัทที่ ไม่น่าทำธุรกิจด้วยจีนเลยออกมาบ้างแต่ว่ารายงานข่าวบอกว่าคำพูดที่ใช้ในรายงานนี้เป็นคำพูดกว้างๆคลุมเครือบอกไม่ได้ไม่ฟันธงอะไรเตือนแค่ว่าผู้ที่อยู่ในรายชื่อนี้ซึ่งไม่ระบุนะฮะจะ มีสิทธิ์ถูกปรับจำนวนมหาเงินด้วยเงินมหาศาลห้ามทำธุรกิจลงทุนในจีนแล้ว พนักงานขององค์กรอาจจะถูกสั่งห้ามเข้าประเทศด้วยแต่ว่านักวิเคราะห์มองว่าจริงๆแล้วอันนี้อาจจะเป็นการส่งสัญญาณซะมากกว่าจากจีนว่าพร้อมที่จะแก้คืนสหรัฐแต่ยังไม่ขอลงมือทำอะไรทั้งนั้นอาจจะดูหลังเลือกตั้งว่ารูปการการเมืองสหรัฐจะเป็นอย่างไรก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับปิดท้ายในวันนี้เป็นเรื่องของคำเตือนจากรัฐบาลสหรัฐเกี่ยวกับการเตรียมตัวฉลองวันฮาโลวีนอย่างไรให้ปลอดโควิด -19 ครับคุณจำเริญ
ก็เป็นคำเตือนที่จากเว็บไซต์ของศูนย์ป้องกันและควบคุมโรค CDC ของสหรัฐก็เตือนถึงผู้ใหญ่แต่กระทบถึงเด็กแน่นอนเพราะว่าฮาโลวีนเนี่ยก็อีกประมาณเดือนเศษๆ31
ครับ
ตุลาคม แต่ CDC ก็เตือนบอกว่าการฉลองเทศกาลฮาโลวีนแบบที่เคยเป็นมาเนี่ยปีนี้ไม่ได้นะ
ครับ
เพราะว่ามีโควิด -19 ก็จำแนกกิจกรรมเนี่ยออกเป็นกิจกรรมความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงปานกลางความเสี่ยงสูง
อืม
โดยยกตัวอย่างว่าความเสี่ยงต่ำเนี่ยคืออะไรก็ความเสี่ยงต่ำก็คือว่าแกะสลักลูกฟักทองอยู่กับบ้าน
อืม
นะครับหรือว่าชมภาพยนตร์อยู่ที่บ้าน
อืมอืม
หรือว่าพาเด็กออกไปเขาเรียกว่า scavenger hunt ก็คือพาออกไปเดินแล้วก็อะไรที่มันเป็นธีมฮาโลวีนอย่างเช่นว่าใยแมงมุมค้างคาวหรือว่าบ้านก็ตกแต่งก็ให้เด็กเนี่ยหานะครับพูดง่ายๆว่าความเสี่ยงต่ำเนี่ยก็คือเลี่ยงการสัมผัสจับต้อง
อ๋อ อืม ครับ นั่นน่ะสิครับ
นะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย
อืม
กิจกรรมความเสี่ยงปานกลางเนี่ยโอเค ทางศูนย์ CDC ก็บอกว่าอย่างเช่นการไป trick or treat นะครับไปขอขนมจากชาวบ้านแต่แทนที่จะไปเคาะประตูเนี่ย
อืม
ให้ชาวบ้านที่จะให้ขนมเด็กเนี่ยเอาถุงขนมไปวางไว้
อืม
ตรงที่จอดรถหน้าบ้านหรือว่าที่ริมสนามหญ้าแล้วก็ไปหยิบเอาไม่ต้องเข้าไปเคาะประตูสัมผัสใกล้ชิดนะอันนี้เป็นความเสี่ยงปานกลางนะครับรวมทั้งการพาเหรดนอกบ้าน
อืม ครับ
นะครับถือว่าเป็นความเสี่ยงปานกลางแต่ต้องเว้นระยะห่างนะครับ CDC เตือนว่าหน้ากากที่มากับชุดฮาโลวีนเนี่ยไม่พอที่จะป้องกันนะครับเพราะว่าหน้ากากบางครั้งเนี่ยไม่ได้ช่วยป้องกันอะไรเลยถ้ามาชุดนอกเสียจากว่าจะต้องเป็นผ้าสองชั้นและปิดจมูกปิดปากก็ไม่เว้นช่องว่างระยะห่างอะไร
อืม อืม อืมครับ อืม
ส่วนความเสี่ยงสูงนั้นแน่นอนคือการจัดปาร์ตี้ในสถานที่ปิดในอาคารซึ่งมีคนจำนวนมาก
อืม
หรือว่าการเดินทางไปพื้นที่อื่นถ้าชุมชนของเราเนี่ยมีการระบาดของโควิด -19 อยู่ในระดับสูงอันนี้ก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูงไปแพร่เชื้อ
ครับ
CDC เสนอแนะอย่างหนึ่งอาจจะเข้ากับวัฒนธรรมของเราคือการที่ไปเยี่ยมสุสานบรรพบุรุษก็บอกว่าการไปเคารพหลุมศพของสมาชิกในครอบครัวหรือคนที่เรารักในเทศกาลฮาโลวีนก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งได้
อืม อืม
สำหรับกิจกรรมฮาโลวีนปีนี้นะครับแต่ว่าโดยทั้งสิ้นทั้งปวงแล้วก็คือว่าเว้นระยะห่างอย่าไปจับต้องสิ่งใดแล้วก็ ปลอดภัยไว้ก่อนในปีที่โควิดเนี่ยเป็นอะไรภูตผีปีศาจที่มาหลอกหลอนเรานะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปหาภูตผีปีศาจตัวอื่นไปหลอกใครเพราะว่ามีภูตผีของโควิดเนี่ยคอยหลอกหลอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นระวังตัวไว้ก่อน
ครับ ใช่ ครับ
CDC บอกว่าอย่างนั้น
หรือไม่ก็ทำได้ใส่ชุดแฟนซีแล้วก็สูแบบปาร์ตี้บนหน้าจอคอมพิวเตอร์กันก็ได้
ใช่ใช่ใช่อันนั้นก็
อา
เออ
เป็นอีกอย่างหนึ่งใช่
เออ
ผู้ชมอาจจะเห็นเราจัดอย่างนั้นในวันนั้นนะครับเรามาติดตามกัน
<laughs> ไม่
โอเค
อย่าเพิ่งผูกบัตรเดี๋ยวรอดูครับ
แค่แบบแค่อาจจะฮะเรายังไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ
โอเคครับครบถ้วนกระบวนความทุกอย่างในวันนี้แล้วก็หมดเวลาด้วยขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับผมนพรัตน์คุณรัฐพลและคุณจำเริญต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี